SMG on Tour
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแก้มในรายการ SMG News Channel ในช่วง SMG on Tour กันนะคะ วันนี้ค่ะแก้มมาอยู่ที่อาคารสยามกลการค่ะ ทุกๆคนทราบไหมคะว่าที่อาคารสยามกลการแห่งนี้ บริเวณชั้น ห้า มีพื้นที่ให้เช่าบริการห้องประชุมจัดกิจกรรมอเนกประสงค์และคอนเสิร์ตฮอลล์ซึ่งสามารถจุผู้ชมได้ถึง สามร้อย ที่นั่งค่ะ และยังรองรับระบบภาพ แสง สี เสียง ครบเครื่องคุณภาพระดับมาตรฐานสากลกันเลยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมข้างในกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สยามกลการเพื่อนที่แสนดียินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ไมค์ขอพาพี่แก้มไปชมห้องประชุมดรถาวรพรประภา ออดิทอเรียม และพื้นที่ใช้สอยอื่นๆ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
คอนเสิร์ตฮอลล์ หรือที่มีชื่อเรียกว่า ดร.ถาวร พรประภา ออดิทอเรียม ถูกออกแบบให้มีความทันสมัย ใช้อุปกรณ์ดิจิตอล และเทคโนโลยีครบครันทั้งระบบภาพ แสง สี และเสียงระดับ โฟร์ เค มีเวทีขนาดใหญ่รูปทรงพัด ผนังเวทีสามารถปรับได้ทั้งสองรูปแบบ ผนังไม้เสริมสร้างการสะท้อนเสียง เหมาะกับการประชุมสัมมนา และงานแสดงคอนเสิร์ตแบบอะคูสติก ผนังบุนวมใช้เพื่อการซับเสียง เหมาะสำหรับงานแสดงคอนเสิร์ตที่ใช้เครื่องดนตรีไฟฟ้าเป็นหลัก ภายในห้องตกแต่งด้วยผนังไม้ระแนง โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งห้องสามารถรองรับผู้เข้าชมได้ถึง สามร้อย ที่นั่ง สามารถให้บริการจัดกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย
เดี๋ยวมายพาพี่แก้มไปคุยกับพี่ๆช่างเทคนิคห้อง control กันนะคะ ให้พี่ๆอธิบายระบบของห้องประชุม ให้พี่แก้มฟังนะคะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ขอแนะนำให้พี่แก้มรู้จักกับพี่วุฒิพี่อิมนะคะ เจ้าหน้าที่เทคนิคของห้อง control นี้ค่ะ ให้พี่วุฒิและพี่อิมอธิบายรายละเอียดของห้องประชุมนี้ให้พี่แก้มฟังดีกว่านะคะ
ดีเลยค่ะ สวัสดีนะคะพี่วูดพี่เอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มจากพี่วุฒิก่อนนะคะ
ครับ
ระบบเสียงของห้อง control นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ระบบเสียงของเราใช้ Mixing Console ระดับ Professional จาก Yamaha รุ่น ซี แอล ไฟว์ ซึ่งรองรับทั้งระบบ พี เอ และ Acoustic มี Input ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง Channel และ Output สามสิบสอง Channel และสามารถควบคุมผ่าน iPad ได้
ระบบแสงสีไฟพา แอล อี ดี Moving Head Beam พร้อมบอร์ด control ไฟ Zero แปดสิบแปด Solution และระบบภาพโปรเจคเตอร์เลเซอร์ ความสว่าง สองหมื่น ANSI Lumen พร้อมจอขนาด สองร้อยห้าสิบ นิ้ว สัดส่วนจอภาพ สิบหกต่อเก้า รองรับได้ สี่ ช่องสัญญาณผ่าน switcher และเรายังสามารถเชื่อมต่อสัญญาณภาพและเสียง ไปยังห้องประชุมสารภีและภาพที่โถงทางเดินได้อีกด้วย
ต้องขอบคุณพี่บุญและพี่อิมมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับเช่นกัน
เดี๋ยวไม้พาพี่แก้มไปชมห้องสารพีและห้องอื่นๆต่อเลยนะคะ
ห้องสารพีส่วนใหญ่ใช้เพื่อการอบรมสัมมนาและการประชุมต่างๆค่ะ ซึ่งสามารถรองรับการใช้งานแบบ theater ได้ถึง เจ็ดสิบ ที่นั่ง และเปิด connect ใช้ร่วมกับห้องสร้อยสุมารีได้อีก สี่สิบ ที่นั่ง และทั้งสองห้องสามารถเชื่อมต่อระหว่างกัน รวมแล้วรองรับคนได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ที่นั่ง ด้านนอก hallway ก็กว้างขวาง เรามีห้อง Coffee Corner ด้านนอกเอาไว้เลี้ยงรับรอง เพราะทางอาคารไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปในทุกห้องค่ะ และก็ยังมีห้องรับรองแขก วี ไอ พี ห้องแต่งตัวสำหรับการจัดงานต่างๆอีกด้วยค่ะ
แบบนี้เรียกว่าสามารถใช้งานได้ทั้งชั้นเลยนะคะเนี่ย ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานจริงๆ จะจัดงานแบบไหนก็ลงตัว อยู่ใจกลางเมืองด้วยเดินทางสะดวกมากๆ จะมารถไฟฟ้าก็ง่าย หรือจะขับรถยนต์ส่วนตัวมาก็มีบริการที่จอดรถอีก ดีเยี่ยมแบบนี้ ถ้ามีคนสนใจขอเช่าพื้นที่ละคะน้องไม้
ยินดีมากเลยค่ะพี่แก้ม ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบริหารบริษัทสยามกลการจำกัด โทร ศูนย์สอง สองหนึ่งห้า ศูนย์แปดสามศูนย์ ต่อ หนึ่งสามสามศูนย์ สยามกลการยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณน้องไม้มากๆเลยนะคะ ที่พามา on tour ทำความรู้จักกับห้องประชุม ดรถาวรพรประภาออดิทอเรียมแห่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของแก้มแล้วค่ะ เทปหน้าจะพาไป on tour ที่ไหน ฝากติดตามได้ในรายการ SMG News Channel ผ่านช่องทาง Siam Motors Group Facebook พี อาร์ underscore Siam Motors Group และผ่านทาง SMG Connect Application แก้มฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้แก้มด้วยนะคะ แก้มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ